ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรายิ้มแย้มแล็บอีกแล้วนะคะ เย้วันนี้
ไม่ใช่ยิ้มแย้มเล็ก
ฮะ
ไม่ใช่ยิ้มแย้มเล็ก
<laughs> ยิ้มแย้มแล็บใช่ไหมคะนี่วันนี้แม่ปุ๋ยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่ยิ้มแย้มเล็ก
ชื่อว่านิ้วเวทมนต์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมี
นิ้วเวทมนต์
ใช่ค่ะพริกไทย
นิ้วเวทมนต์นิ้วเวทมนต์
น้ำเปล่า
น้องยิ้มแย้ม
แล้วก็สไลด์นะคะ น้ำยาล้างจานของเรานี่เองลงมือเลยนะคะ แต่คือในสูตรอะเขาบอกว่ามีพริกไทย แต่แม่ปุ๋ยอยากลอง ที่มันคุณสมบัติคล้ายๆกับพริกไทยลอยบนน้ำเนาะก็คือแม่ปุ๋ยจะลองใช้แป้งฝุ่นกับพริกป่นนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่พริกป่นลงไปเสร็จใช่ไหมแล้วเอานิ้วชี้ของเรา นิ้วของเรานะ จุ่มลงใน สไลด์และในน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วก็มาจุ่มลงอย่างนี้เข้าใจไหมคะ ยิ้มคะ ใส่เลย พอก่อนค่ะพอก่อนให้มันแตกตัวเสร็จเอาใจนิ้วชี้ของเรา นิ้วชี้ของเรานิ้วข้างขวาค่ะข้างขวาจุ่มลงไป จุ่มนี่นะ เสร็จแล้วนะดูดีๆนะตอนนี้มันเกาะตัวกันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วก็จุ่มลงไปเลย อู้ดูสิ อู้เห็นไหม
ที่ไหนเราจะได้ทำอีก
ไม่ได้บอกชีชูชาเลย หนูยิ้มหนูแย้มชอบนะคะอยากลองอีกรอบหนึ่ง
พริกไทยลูกอันนี้พริกไทย
ไทยเดี๋ยวไม่ใช่
ใช่ อ้าวจุ่มเลยค่ะคนละสองนะคะเอาเลยค่ะ
อย่าพึ่งนะ
วู้มันหนีปูหนูยิ้มไล่มนหน่อย ชีชูชา
ชีชูชา
อันนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
ชีชูชาชีชูชา
อุ้ยมันกระจายไปใช่ไหม ตอนนี้ก็พริกไทยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกไปสนุกสนานมากเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปแม่ปุ๋ยจะลองใช้แป้งดูนะคะว่ามันจะเหมือนกับพริกไทยหรือเปล่านะเพราะแป้งมันก็ลอย เหมือนพริกไทยนะ
อย่าพึ่งนะหนูแย้มอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งค่ะ นี่ลอยเหมือนพริกไทยไหม เดี๋ยวก็ไม่ใส่นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ ลองดูค่ะ โอ้ได้เหมือนกัน
โอ้ยกันเลย
เฮ้ยได้เหมือนกัน นี่แม่ปุ๋ยคิดว่าจะได้หรือเปล่าลองได้เหมือนกัน
สรุปคือได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
อย่าบนสายขอเช็ดมือหน่อย
เดี๋ยวต่อไปแม่ปุ๋ยจะลองพริกนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่า
ลูกไม่ทำนะ
ใช่อันนี้หนูยิ้มหนูแย้มไม่ทำนะคะเพราะมันจะเผ็ดนะคะถอยไปเลยค่ะ
ระวังนะลูกนะ
เข้าตาค่ะ เป็นพริกป่นไหมคะลูก ได้อยู่ <laughs> นิดหน่อย
แม่โดนมือโดนเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ลองหยดติ๋งไปเฉยๆได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยค่ะ
แต่ถือว่าไม่ค่อยได้ผลเนาะ
แต่แป้งก็เหมือนเนาะแป้งเหมือนพริกไทย
อืม
โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
หนังเลือกเลยนะคะ
หากน้องๆ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หากน้องๆมีอะไรที่อยากให้แม่ปุ๋ยมาทดลองแบบนี้ก็เสนอมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะบ๊ายบา
ปิ๊ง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  ปิ๊ง
ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ